ความสนุกสนานและก็เสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ แค่เห็นหน้าพี่น็อตเนี่ยก็ขำแล้วนะคะ
โอ้ยจะขำได้ยังไงล่ะครับ พี่เนี่ยเป็นพระเอกนะครับ
อ้าวขำไม่ขำไม่รู้นะคะ ไปดูกันในสกู๊ปเปิดตัวละครเรื่องชมพู่แก้มแหม่มกันเอาเองแล้วกันนะคะ
กว่าจะมาเป็นสตรีดีเด่นได้ในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ ดูแลปกป้องชมพูนุชไม่ให้แผ่วพานเรื่องต่อยตีก้าวร้าวค่ะคำพูดคำจาก็อ่อนหวานน่ารัก
เฮ้ยหมาที่ไหนซอยเองจะเละมันจ้องอย่างนี้วะ
ก็เพราะนางเอกชื่อแมทไม่ใช่ชื่อเพชรนี่คะหนุ่มน็อตที่ถูกจับมากุ๊กกิ๊กพ่อแง่แม่งอนด้วยในละครชมพู่แก้มแหม่มเลยกล้าห้ำหั่นเชือดเฉือนแบบไม่มีเกรงใจ โดยเป็นเรื่องราวของชมพู่สาวน้อยลูกครึ่งจอมแสบที่ไม่เคยเกรงกลัวใคร จนมามีเรื่องกับอธิคมเกษตรอำเภอฝีปากคม ที่แสดงโดยพระเอกน็อตวรฤทธิ์ตามใบสั่งของผู้จัดคนสวยพี่นกจริยา ที่ตั้งใจฉีกแนวหันมาทำละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ไว้จั๊กจี้เอวคุณผู้ชม ให้คลายเครียดกันทั้งครัวเรือน เรื่องนี้เลยอุดมไปด้วยนักแสดงอารมณ์ดี ที่เกณฑ์กันมาสร้างเสียงหัวเราะทางหน้าจอกันเพียบเลยค่ะ
ละครเรื่องนี้นะครับก็หนึ่งอย่างก็คือเรื่องของความสนุกสนานนะครับ ตัวละครมากมายแล้วก็มีความสนุกนะมากมายเลยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของสอดแทรกของ คำสอนของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ผมเรื่องเสร็จการอยู่อย่างพอเพียงให้ชีวิตอย่างพอเพียงครับ
ก็ในเรื่องพี่น็อตก็จะแบบ เขาจะเป็นเหมือนคนที่ปกติที่สุดเลยมั้งในเรื่อง
ใช่เป็นคนที่สุดนอกนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้
นอกนั้นก็จะแบบบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันไม่ได้แบบไร้สาระ
แต่สิ่งที่คนควรจะติดตามคือเรื่องของมุกต่างๆ มากกว่า
ถูกต้อง
ความสนุกสนานในละครครับ
คนดูน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าจะเป็นละครเบาสมองสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะ เป็นบทแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบว่าอยู่แบบว่าเหมือนท้องไร่ท้องนาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจะนึกถึงตอนสมัยตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
ดูกันเถอะครับเราลงทุนทำขนาดนี้แล้วไม่ดูจะบ้าเหรอครับ ไม่ดูอะครับ ดูเถอะครับนะครับ
เป็น ละครดีๆ อีกเรื่องหนึ่งของปีที่จะให้ทั้งภาคความสนุกสนานบันเทิง แล้วก็ภาคของสาระไปพร้อมๆกัน
เฮ้ยดูแล้วนะครับ ผมไม่น่าจะใช่พระเอกนะครับเนี่ยน่าจะเป็น Kulthi มากกว่า
ดูแล้วหน้าตาก็คล้ายๆกันด้วยนะคะเนี่ย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ Kulthi คงจะดีใจแน่ดูเลย
หลงตัวเองตามแมทไปดูข่าวอื่นกันดีกว่าค่ะ